สวัสดีค่ะ อยู่กับรถตู้คอมมิวเตอร์นะคะ คันนี้เครื่องอ่าสามพันออโต้ขับสองนะคะ เข้ามาทำเป็นออโต้ขับสี่แบบ part-time นะคะ ก็คือโดยปกติแล้วถ้าตรงรุ่นของรถตู้อะค่ะ จะเป็น full-time นะคะ อันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นแบบ part-time ค่ะ เอ่อช่างกำลังรื้อแพหน้าออกอยู่นะคะ อันนี้ยกเกียร์ออกไปแล้วนะคะ อ่า แล้วก็คันนี้ใส่เฟืองท้ายเต็ดค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนช่วงล่างพวกแพหน้านะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับสองที่เรายกลงมานะคะ เลอะมาก แล้วก็คันนี้ใส่เฟืองท้ายเต็ดด้วยค่ะ อันนี้เราถอดเฟืองท้ายออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็นชุดช่วงล่างของรถตู้นะคะ ที่เราเตรียมไว้สำหรับทำขับสี่ค่ะ ก็มีแพหน้านะคะ อันนี้รื้อแยกไว้เฉยๆนะคะทำสี แล้วก็มีลูกหน้าค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเกียร์รถตู้นะคะ แล้วก็แปลงสโลเป็นแบบ part-time ค่ะ อันนี้ก็เอาสโลรีโวนะคะ มาแปลงใส่นี่นะคะ ก็จะมีมอเตอร์ข้างหลังตรงนี้ ก็เดี๋ยวรื้อของเก่าออกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาชุดนี้ขึ้นไป อันนี้เราเอาแพออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นของตัวขับสองนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะพี่ ก็เดี๋ยวเราจะเอาชุดขับสี่ขึ้นไปนะคะ ประกอบช่วงล่างเสร็จแล้วค่ะอันนี้กำลังเตรียมยกเกียร์นะคะ แล้วก็ช่างกำลังใส่เฟืองท้ายอยู่ค่ะ คันนี้ลูกค้าใส่เฟืองเต็ดด้วยนะคะ อันนี้เป็นแพขับสี่ที่เรายกขึ้นไปค่ะ อันนี้ลูกค้าใส่เฟืองเต็ดนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไฟขับสี่เราก็ ทำรอไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นไฟโชว์ four low four high ค่ะ แล้วก็มีสวิตช์ขับสี่นะคะ เรา นี่ค่ะเป็นสวิตช์อันนี้นะคะ อันนี้รถตู้เราก็ประกอบเสร็จแล้วทำไฟอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะลองเกียร์ค่ะ อ่าอันนี้เป็นออโต้สองมาทำเป็นออโต้สี่นะคะ สวิตช์ยิง four ก็คือปุ่ม ปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวให้ช่างเขาลองให้ดูค่ะ ก็เนี่ยนะคะกดไว้จนไฟติดไฟสีเขียวนะคะก็คือ
ใช่สีเขียวครับ
four high
ใช่มี สี่ เอช
อ่า อ่า คันนี้ใส่เฟืองเต็ดด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างล่าง เนี่ยค่ะ อันนี้ขับสี่เข้าแล้วนะคะ เฟืองท้ายเต็ดจะบังคับล้อหมุนทั้งสองข้างนะคะ ซ้ายขวาค่ะ แต่ว่าจะส่งกำลังไปไม่เท่ากันนะคะ เอ่อ ส่วนข้างหน้านะคะ เป็นเฟืองปกติค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เข้า four low นะคะ
เข้า four low ก็เลื่อนคันเกียร์ที่ เกียร์ N ครับ ความเร็วเป็นศูนย์ แล้วก็กดสวิตช์ อีกทีหนึ่ง เป็นไฟสีแสดงสถานะ
อ่า
แอล สี่ ติดค้าง
ก็คือ ไฟตัวนี้เนาะสีส้ม
ใช่
อันนี้แสดงว่ารถเข้า four low แล้วนะคะ อันนี้เราใช้ slow revo นะคะ สวิตช์ยิง four ก็เลยต้องต้องแปลงหน่อยอะค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไป เอ่อตั้งศูนย์แล้วก็ลองวิ่งอะไรอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะพร้อมส่งงานแล้ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถตู้นะคะ คันนี้เป็นรถตู้ สามพัน นะคะ เกียร์ออโต้ขับสองมาทำเป็นออโต้ขับสี่ค่ะ ก็กำลังมาลองรถอยู่นะคะ อันนี้เราก็ เอ่อสวิตช์ยิง four นะคะ ก็คือตัวนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างเข้าให้ดูนะคะ อันนี้เป็นเอ่อแปลงเนาะ
ใช่
ใส่ใส่ slow revo ไปนะคะ เวลาเข้าก็กดขึ้นนะคะ ค้างไว้จนไฟสีเขียวติดค่ะถ้าไฟสีเขียวติดก็คือตอนนี้
เสียติดแล้ว
four high เข้าแล้วนะคะ
ครับ ตอนนี้ขับสี่ทำงานแล้ว
ค่ะ
four low เราต้องจอดรถนิ่งครับ
อืม ก็เดี๋ยวลอง four low นะคะ
เดี๋ยวเราลองยูเทิร์นฟังดู
Four low นะคะ ก็จอดรถนิ่งนะคะ ความเร็วเป็นศูนย์ เข้าเกียร์ว่าง
เดินชัดเจนเค
แล้วก็กดขึ้นอีกทีนึงนะคะ จนไฟสีส้มติด มันจะติดสองดวงนะคะ เขียวแล้วก็ส้ม อันนี้ก็คือเป็นใช้ four low แล้วค่ะ
โอเค
โอเค ตอนออกก็เหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิม ก็คือจอดรถนิ่งนะคะ เข้าเกียร์ว่าง แล้วก็กดเวลาออกจะกดปุ่มล่างนะคะ อ่า ไฟสีส้มดับก็คือออก four low แล้วค่ะ four low ต้องจอดนะคะ แล้วค่อยเข้า แต่ว่า four high ก็สามารถเข้าขณะขับขี่หรือออกขณะขับขี่ได้ค่ะ หลักๆก็ให้ดูดูไฟนะคะ อ่าสีเขียวดับก็คืออันนี้เป็นขับสองแล้วค่ะ
โอเคนี่เป็นขับสองแล้ว ใช้งานง่ายๆครับ
ก็ประมาณนี้ อันนี้ความเร็วร้อยนะคะ รอบ รอบประมาณเท่าไหร่คะ อันนี้เกียร์สี่ยังคะ สองพันนิดๆนะคะ ก็ คร่าวๆค่ะ มาลองให้ดูนะคะ